สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข่าวด่วน ห้าทุ่ม วันนี้นายกรัฐมนตรีทูลเกล้า พระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้ว พร้อมโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการทั่วไปแล้วก็คือยื่น ยื่นไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับหากมีการยุบสภาจะต้องมีการ จัดเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน หากพระราชกฤษฎีกายุบสภา มีผลตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปในการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นอย่างช้าสุดประมาณ อันนี้ช้าสุดนะครับประมาณวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าส่วนจะ ไปถึงช้าสุดหรือจะเลือกตั้งก่อนหน้านั้นก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับเพราะว่า นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็ได้ยื่น กราบบังคมทูล เพื่อ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภา ยื่นไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอโปรดเกล้าลงมาครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวมายังพี่น้องทุกคนทุกท่านให้รับทราบว่า ตอนนี้นายกยื่นยุบสภาไปแล้วนะครับ ก็ สิ่งสิ่งต่างๆที่รอนะครับ ด้าน ด้านที่จะใช้งบประมาณก็คงลำบากขึ้นเช่นคนละครึ่งพัดเฟสสองอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า เบี้ยพิการพันทั่วหน้าเป็นของขวัญปีใหม่อันนั้นก็ ก็คงไม่มีอีกแล้วเพราะอะไรครับเพราะในช่วงยุบสภา การที่จะคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติงบประมาณต่างๆนี่ไม่สามารถทำได้จะอนุมัติงบประมาณอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอความเห็นชอบจากกกตก่อนกกตก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมว่ามันเป็นเหตุด่วนเหตุจำเป็นฉุกเฉินที่ต้องช่วยเหลือประชาชนที่จะต้องอนุมัติงบประมาณกกตจึงจะ ให้ความเห็นว่าให้คณะรัฐมนตรีมีมีอำนาจ ให้คณะรัฐมนตรีมีอำนาจอนุมัติงบประมาณได้ เพราะฉะนั้นเมื่อยุบสภาแล้วนะครับ เรื่องคนละครึ่งพัดเฟสสองก็จบไปแล้วนะครับน่าจะจบไปแล้ว แล้วก็เรื่อง เบี้ยพิการพันทั่วหน้าก็จบไปแล้วครับ ก็ การเป็นรัฐบาล หลังจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ยุบสภานี่ หลังจากนั้นนี่ การเป็น รัฐบาลของรัฐบาลชุดนี้ก็จะเป็นรัฐบาลรักษาการจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและมีรัฐบาลชุดใหม่ก็จึงจะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศต่อไป ในระหว่างนี้ก็จะเป็นรัฐบาลรักษาการ รัฐบาลรักษาการในช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง อนุมัติงบประมาณ ไม่มีอำนาจนะครับต้อง ต้องขอความเห็นไปยังกกตทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณอะไรก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจากงบประมาณปกตินะครับ ถ้างบใดที่จะอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีก็ต้องขอความเห็นจากกกตก่อนดูเหมือนว่าคนละครึ่งพัดเฟสสอง เบี้ยพิการพันทั่วหน้าจะเป็นของขวัญปีใหม่อะไรประมาณนี้น่าจะจบไปแล้วนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ห้าทุ่มแจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ